สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน ลุยกันต่อนะคะ ในป่าต่างแดนค่ะ เรามาเก็บป่า นอกประเทศนะคะทุกคน ลุยกันต่อค่ะ ลุยกันต่อ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของ อ่า ป่าโนเวย์ค่ะ ก็เห็ดบ่ทันได้ดอกใหญ่เนาะค่ะทุกคนจ๋าเห็ดยังไม่ดอกใหญ่ แต่ก็ได้ไปเรื่อยๆพอได้สนุกสนานเพลิดเพลินกันอยู่เนาะจ้า เห็ดป่านี่สิเป็นกอเป็นกอเลยเนาะจ้าพี่น้องค่ะ ถ้าดอกใหญ่ก็สิเก็บม่วนคักเนาะค่ะ แต่จับแห้งบ่ได้เลย ต่อกับมาดามบ้านนะกสิยัง ไปเลาะๆตามสายทางเนาะค่ะ เพราะว่า บ่ได้มาดน บ่กล้าไปไกลเนาะค่ะ สุดแล้วค่ะพุ่นค่ะ ยาวไปพุ่นจ้า เก็บยาวไปยาวไป อู้ดอกงามพี่น้องค่ะ เบิ่งหนึ่งต่อลืมเปิดกล้องอีกแล้วเบิ่งอู้อวบอวบอวบ ช่วงนี้ลุยได้เต็มที่ค่ะทุกคน เพราะว่า เราหยุดงาน นี่ถ้าถ้าช่วงที่ต้อหยุดงานเนาะค่ะ ช่วงที่ต้อหยุดงานแล้วก็มาดามเพิ่นหยุด พร้อมกันกับมาน้ำกันได้เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นทำงานต้อทำงาน ก็บ่สามารถมาน้ำกันได้เนาะค่ะ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ ต้อก็จะไปกับสามีต้อเนาะค่ะ ก็สิไปกันสองคนเนาะจ้ะค่ะเป็นเสาร์อาทิตย์ เพราะว่า สามีต้อเพิ่นก็อยากไปเก็บเนาะค่ะ เอฟซีขาดูตรงนี้ค่ะ สวยๆป้าด ถ้าได้จังซี่นะ ปุ่นค่ะยาวไปปุ่นมีแต่ดอกใหญ่ๆอืมให้ได้จังซี่นะ อู้ย มือสั่นมือสั่นเพิ่งเจอดอกใหญ่พี่น้อง เพิ่งเจอดอกใหญ่มือสั่นเลย เก็บไปเก็บไปบ่เป็น ปีนี้เป็นครั้งแรกที่เจอดอกใหญ่ต้อสิบ่สะอาดอยู่นี่เนาะค่ะต้อสิฟ้าวใช้เวลาเนาะค่ะเพราะว่า เราจะเอาให้เยอะได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้แล้วเราก็จะได้กลับบ้านกันนะคะ ขับรถมาที่นี่ก็ประมาณสองชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงค่ะ เบิ่งแม่พี่น้องดอกใหญ่ๆ อืม อวบอวบ แต่ว่ากรอบแฮงค่ะ ป้าตาแซ่บแท้ ต้องกินซะแล้ว ชุดนี้ต้องกินซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ชุดนี้เราต้องกิน ยุงกัดหน้าผาก อืม จับมาได้ก็ขาด มันกรอบคักแท้ อืม กรอบไรก็บ่ไหว เก็บกองไว้เนาะค่ะ แล้วก็ มาตัดขา พากันย่างเข้ามาเลิกแล้วดิค่ะพี่น้อง <laughs> พากันย่างเข้ามาเลิกแล้วจ้ะ แต่ก็ได้เรื่อยๆอยู่ เลิกอยู่ก็จริงแต่ว่าย่างนำสายทางนะจ้ะ อ่าเอาเอาถนนเอาถนนที่รถแล่นเข้ามาได้เป็นหลักนะจ้ะเบิ่งค่ะ เห็นว่าพี่น้องมันแสงแดด ตรงนี้มันแสงแดดจ้ะ ตรงนี้มันแสงแดดเบิ่งแน่เบิ่งนี่เบิ่งแน่จ้ะดอกใหญ่เก็บขึ้นมาก่อนอุ้ย มันหมองนี่หมองน้ำมันขังนะ น้ำขังมันก็เลย <coughs> เริ่มเก็บมันแล้วค่ะ เริ่มเจอดอกใหญ่ๆแล้วค่ะทุกคนจ๋า เริ่มแล้ว ป่าทางนี้อันพี่ค่ะตรงนี้จ้ะ มองทางนี้มันเป็นต้นไม้ห่างๆเนาะค่ะ ต้นไม้ห่าง มันก็เลยขึ้นดอกใหญ่ ถ้าได้เห็นฮอยคนเก็บค่ะป่าเนี่ย อุ้ย ค่อยๆแกะมันนั่น มันกรอบ มันกรอบอร่อย สมราคามันล่ะค่ะ คันบ้านเฮาก็เอิ้นว่าเห็ดปวกเห็ดละโงกเนาะค่ะ ที่ราคาแพงๆเนาะค่ะ ราคาเดียวกันกับเห็ดปวกเห็ดละโงกเฮาล่ะค่ะเนี่ยจ้ะ ออกมาใหม่ๆกะ แต่ว่าเห็ดอันปวกเห็ดละโงกบ้านเฮาราคาบ่ตกดิพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่ราคามันตกนะคะ ราคาตามโรงงานตั้งเนาะค่ะ โรงงานเพิ่นตั้งจังไดเฮาก็เอาจังซั่นเนาะค่ะ เฮาสิไปขายละโลละหกร้อยบาทบาทหกบาทเลยมันก็บ่ได้เนาะค่ะ เพิ่นคันเฮ็ดหลายเพิ่นก็อยู่ที่โรงงานเป็นผู้กำหนดนะคะ เห็นมาแต่ไกล เห็นมาแต่ไกลค่ะ ทุกคน พี่ค่ะ เต็มเลย พี่น้องเอ๋ย เต็มเลยจ้า เต็มเลย เสียยางแล้วค่ะ เพิ่นอยู่ริมน้ำ ลงเลยจ้า เอาได้บ่น้อเนาะ ล้างน้ำไปเลย เชี่ยมันไหลมากองนี่ เอาได้บ่เนาะ ต่อเจ็บขึ้นไปเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ ถ้าที่เอาได้ คุณค่ะ เต็มเลยจ้ะ ได้ไม่ได้ก็ว่ากันที่หลัง ดอกใหญ่ๆ อู้ พี่น้อง ไม่ผิดหวังมาป่านี้ไม่ผิดหวัง เห็ดกรอบนี่ จับอันค่อยๆก็แตก ตอนนี้เมียพี่น้อง <laughs> ต้อเมียเว้าหลายบ่ได้ค่ะ ต้อลืมเว้า ต้อลืมเว้าต้อนั่น เมียค่ะค่ะ เดินทั้งวัน นี่นะ ขาอวบๆขาวๆ เห็ดป่านี่เป็นกอเป็นกออยู่พี่น้อง มันต้องใส่ไม้มีดปาดขึ้นมา ถ้างั้นมันเอาออกมาบ่ได้ เอา มีดปาดจังซี่เลย ค่ะ พี่ต้อก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ต้อหล่าพาเพลินในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะทุกคน